เอาเรื่อง
สุขภาพครับเห็นว่าเจ็บไข้ได้ป่วย
อ่าสุขภาพก่อน พอดีอ่า
ก็ ทัชวูดไม่เคยเป็นอะไรเลย นะครับก็มาอยู่เมืองนอกเนี่ยแม้ทั้งเป็นหวัดก็เป็นแป๊บเดียวหาย ไม่เคยเป็นนานแล้วก็ อย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรก็เบาหวานไม่มี หัวใจไม่มี เอ่ออะไร ยูริกที่เป็นเกาต์ก็ไม่มี นะครับแล้วก็ คอเลสเตอรอล ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ ทุกอย่างก็ ทุกอย่างยังแจ๋ว
แล้วก็เลือกตั้งนี่แหละครับ เลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยมั่นใจไหมว่าเพื่อไทยเนี่ย จะชนะ
ก็เท่าที่เราทำโพลเราเองก็ค่อนข้างที่จะ ชนะนะครับแล้วก็ จากที่การวิเคราะห์ทั่วไปธรรมดา ก็น่าจะ เป็นไปตามนั้นโดยหลักวิเคราะห์ทั่วไปก็คือว่า วันนี้เนี่ยเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ที่มีสสมากที่สุดในสภาถึงแม้ว่าจะโดนซื้อตัวไป โดนปล้นไปเนี่ยนะฮะก็ยังเหลืออันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น พวกนี้มันไปก็ไปแต่ตัวเพราะฐานเสียงยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้ง ในเขตที่พวกถูกซื้อตัวไปเนี่ยก็สูงเพราะฉะนั้นก็จะกลับมาที่พรรคเพื่อไทยอีก และพรรคประชาธิปัตย์ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าผลงานไม่ปรากฏ นะครับคนมีความจำว่าพรรคประชาธิปัตย์ทำอะไรบ้างเนี่ยที่จำได้แม่นยำที่สุดคือขายช่างกิโลขายนะ ก็คง โอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้คะแนนเพิ่มเนี่ยคงน้อย แต่มีแต่ลดมากและลดน้อยเท่านั้นเอง นั้นก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยโดยหลักวิเคราะห์ทั่วไปนี่ก็น่าจะมาที่หนึ่งนะครับ แต่จะมา มากน้อยเท่าไหร่นั้นก็ยัง ยังมีเวลาในการแคมเปญเลือกตั้งต่อไปนะครับ
แล้วหลังเลือกตั้งนี่บ้านเมืองเราจะสงบได้ยังไงครับ
ก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยเฉพาะคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นผู้ที่ ได้รับความเจ็บปวดสูงสุด ถ้าคนที่ได้เจ็บปวดสูงสุดเนี่ย เจ็บแล้วยอมจบ ไม่ไปแก้แค้น โอกาสที่จะจบก็ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นพรรคเพื่อไทยเองก็ก็ตามเนี่ย จะต้องแสดงความชัดเจนถึงเรื่องของการที่ ต้องการเห็นบ้านเมือง เกิดความปรองดอง เพราะฉะนั้นบ้านเมืองจะปรองดองได้ก็มีทั้ง ก่อนเลือกตั้งก็คือว่า ทุกฝ่ายโดยเฉพาะข้าราชการก็ดีผู้ที่ทำหน้าที่ของการ กำกับการเลือกตั้งก็ดีเนี่ยจะต้องปล่อยให้การเลือกตั้งนี้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมซึ่งมันจะเป็นเงื่อนไขไปสู่การปรองดองได้ อันที่สองเมื่อชนะเลือกตั้งโดยพรรคเพื่อไทยชนะแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็แสดงความชัดเจนว่าจะไม่แก้แค้นใคร จะยอม เจ็บปวดซะแล้วก็ลืมซะแล้วมองไปข้างหน้าด้วยกัน แล้วก็จะทำยังไงถึงจะให้ทุกคนหันเข้ามาสู่กันกับหันหน้าเข้าหากันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติอันนั้นก็เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยต้องทำหน้าที่ แล้ว จากนั้นก็มีองค์กรอื่นๆไม่ว่าเป็นองค์กรอิสระก็ดีองค์กรที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมก็ดีจะต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายต้องไม่ต้องเลิก การกระทำในอดีตที่ เป็นการลำเอียงข้างเดียวนะต้องเลิกเมื่อเลิกปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะนำไปสู่การ ปรองดองได้และพรรคเพื่อไทยจะต้องมีแนวนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวเรื่องการปรองดองซึ่งเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็คงต้องประกาศก่อนการ เลือกตั้งแน่นอนว่าจะ มีแผนการปรองดองอย่างไร นะเพื่อให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย โดยไม่เลือกสี ไม่เลือกพวกไม่เลือกพรรคเนี่ยให้มาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ได้ เพื่อถวายพระเจ้าอยู่หัวใน วโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่พรรษา
ครับจะได้เกินครึ่งไหมครับเสียงของเพื่อไทย
ก็ น่าจะเป็นไปได้ถ้าประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะแล้วก็ไม่มีการ โกง การเลือกตั้งนะครับแล้วก็ ข้าราชการเป็นกลาง
ครับรัฐบาลใหม่ก็น่าจะเป็นรัฐบาลผสม
แน่นอนครับแน่นอนครับ นะ
มองว่ารัฐบาลใหม่จะมีเสถียรภาพดีไหมครับเพราะว่า
ก็อยู่ที่ อยู่ที่องค์กร ทุกอันที่จะรักษากติกาให้เป็นไปตามระบบ ถ้าทุกคนเนี่ย ยอมปองดองหันกลับไปอยู่ที่ตั้ง ที่ไม่มีการเลือกฝักเลือกฝ่ายเลือกแต่ความเป็นกลางและความยุติธรรมเลือกหลักกฎหมายเลือกหลักนิติธรรมบ้านเมืองก็จะกลับไปสู่ความปองดองได้ แต่ถ้าหากว่าองค์กรยุติธรรมไม่ยึดหลักนิติธรรมไม่ยึดหลักกฎหมายก็ ก็ก็ คงแย่อย่างเดิม